สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ มาจ้าทุกคน มื้อนี้สาจะมาชิมองุ่นนะคะ ทุกคน นี่องุ่นดำที่สาเก็บมาจากในสวน 2 มื้อที่แล้วนะคะทุกคน ให้ทุกคนเบิ่งค่ะว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด ที่จริงอะสากินไปใกล้จะเบิดแล้วเด้ กินไปหลายแล้ว อันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ทุกคน องุ่นดำเม็ดน้อยๆ ค่ะทุกคน บ่ใหญ่คักค่ะ ประมาณนิ้วโป้นะคะ ใหญ่สุด อันนี้พวงใหญ่สุดค่ะทุกคน โดนกระรอกกินไปตั้งหลาย พี่น้องเสียดายแฮง บ่เป็นหยังค่ะ ถือว่าแบ่งกันกินเนาะ นี่สามพวงค่ะ สากินไปหลายแล้ว กินไปหลายพวงอยู่ เสียดาย ปีหน้าอาจจะเป็นลูกดกกว่าเก่าค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมาชิมให้ทุกคนเบิ่งค่ะ เว้าหลาย เดี๋ยวเพิ่นสิว่า มันมีเม็ดนะจ๊ะทุกคน สาเพิ่งแปรงฟัน เพิ่งแปรงฟันมา รสชาติมันจะแบบแปลกๆ ขอกินเลย หวานอมเปรี้ยวค่ะ หวานอมเปรี้ยว กินทีละพวงกันได้ หวานๆ เปรี้ยวๆ มีเม็ด แต่ว่าสาบ่คายเด้ เม็ดมันเคี้ยว เคี้ยวไปนำกันเลย สำหรับคนบ่มักกินเปรี้ยวอาจจะบ่ชอบนะคะ แต่ว่าถ้าคนมักเปรี้ยวนะคะ สุดยอดพี่น้อง อีกวิธีหนึ่งที่สาจะกินให้ทุกคนเบิ่ง นี่ค่ะทุกคน ด้วยความที่ว่ามันมีรสชาติเปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวอมหวานค่ะทุกคน หวานหวานเปรี้ยวๆ อมหวาน ถ้าลูกที่เขากำลังเหิมกำลังฮามนะ ที่แบบกำลังจะเริ่มแบบดำๆ เขียวๆ นะทุกคน แบบนั้นนะเปรี้ยวมาก เปรี้ยวฝาด อันนี้หวานๆ เปรี้ยวๆ ค่ะทุกคน มื้อนี้สาจะมากินให้ทุกคนเบิ่ง กินกับแจ่วปลาร้าข้าวคั่วนะคะ กินเป็นพวงแบบนี้เลย แซ่บ แซ่บพี่น้อง มีพวงใหญ่ครับ ขออภัยด้วยค่ะทุกคน ถ้าบ่สุภาพ กินสุภาพหลายคนก็บ่มักดอกจ้ะ <laughs> คุยแบบนี้แล้วค่ะ อีกพวงหนึ่ง พี่น้อง คือแซ่บแท้ กินกับแจ่วปลาร้า พริกป่น ข้าวคั่ว ชูรส น้ำตาล น้ำตาลหน่อย แซ่บ แซ่บแซ่บ มันจะลองเด็ดใส่นะ เด็ดใส่เป็นลูก <laughs> กินเป็นพวง เดี๋ยวเพิ่นสิว่า กินอีหยังก็กินพะโล้ กินบ่สุภาพ <laughs> แต่ละคนเอกลักษณ์ในการกินในการเว้าบ่คือกันเด้อค่ะทุกคน อย่าเอาไผไปเปรียบกับไผเด้อค่ะ สาอาจจะเว้าเสียงดัง เพราะว่าสาย้านทุกคนบ่ได้ยิน แบบว่าบ่ได้ใช้ไมโครโฟน บ่ได้ใช้ไมค์นะทุกคน ก็เลยเว้าเสียงดังค่ะ ย้านทุกคนบ่ได้ยิน อ่ะ อันนี้เด็ดแล้วเด้อจ้ะ อันนี้เขาสุกเต็มที่แล้วมั้งนี่ ยังบ่เต็มที่ปานใด ถ้าเต็มที่กว่านี้คงจะหวานเจี๊ยบเลยอะ คงจะบ่มีรสเปรี้ยวนะ นี่ นี่ทุกคน สดให้เบิ่ง ถ้ามันยังคืออันนี้กว่านี้จักหน่อยจะเปรี้ยวมากเลย สุดยอดค่ะ แซ่บ ไปเลยจ้ะ บ๊ายบาย